สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปรแกรม Friendly ปั๊มเวลา CSGO นะครับ คือ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ปั๊มเวลาเปิดคอมทิ้งไว้เฉยๆแบบตามใจของเราคือแบบสมมุติเราไม่อยากเล่นเคาน์เตอร์ แล้วเราก็ไม่อยากเปลืองสเปคไปฟรีๆ ก็ใช้โปรแกรมนี้ครับ คือ มันจะช่วยประหยัดสเปคขึ้น แล้วคุณก็จะเอาสเปคนั้นไปใช้อย่างอื่นได้ เช่น คุณเอาไปเล่นเกมอื่นได้ แบบเปิดเกมฮงฮอนเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกม Steam ครับ เล่นได้หมดเลย อ่า คือตัวนี้จะไม่ถูกถูกแบนแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมใช้มาแล้วทั้งหมด แปดร้อย กว่าชั่วโมง ผมทดลองมาทั้งเดือนเลยครับ ไม่โดนแบน ผมก็เลยอยากเอามาแจกครับ คือเริ่มแรกก็โหลดมาเลยครับ แล้วก็คลิกขวาแตกไฟล์นะครับ อ่า ครับ อ่าแตกแตกไฟล์นี้ดีกว่า จะเข้าโฟลเดอร์ โอเคครับ เสร็จแล้วก็เห็นโปรแกรมมันก็ก็อ่านก่อนใช้ด้วยนะครับ อ่า จากนั้นก็กดที่ขวา Run Admin อีกรอบครับ อ่า มาถึงตรงนี้ ทุกคนก็จะงงว่า เอ้ย มันใช้ยังไง ตรงนี้ผมผมตั้งคำพูดไว้นะครับ ว่าให้พูดคำว่า ให้พูดคำว่าปั๊มนะครับ คือพูดเลยครับ ปั๊ม อ่า พูดไปแล้วอันนี้ก็จะโหลดนะครับ แต่ของผมนี่จะปิดเน็ตเอาไว้ครับ มันเลยขึ้นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นของคุณก็จะได้ใช้ได้ตามปกติครับ มันจะขึ้นออนไลน์ธรรมดา ผมนี่ปิดเน็ตเอาไว้ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ เพราะว่าเน็ตไม่มี โอเคครับ อันนี้ผมตั้งค่าไว้ที่สามารถออนไลน์ได้ผมตั้งค่าไว้ ให้มันใช้เน็ต เน็ตในเครื่องเป็นสายแลน โอเคครับ ก็ใช้งานตามปกติครับ มันก็จะขึ้นตามปกติว่าเราเล่นเคาน์เตอร์อยู่ตอนนี้ โอเคครับ มันก็แค่นี้ครับ มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ดูและก็ DOWNLOAD ไปใช้ครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน